คลิปวิดีโอในวันนี้เรามาทำการพาทุกคนมาดู Minecraft แปลกๆกันนะครับ แต่วันนี้ไม่มีพี่เฟรมนะมีผมคนเดียว ซึ่ง Minecraft แปลกพวกนี้แบบมันแปลกจนถึงขั้นที่คนดูเห็นแล้วรู้สึกแบบว้าวอะไรวะเนี่ยโลกสีชมพู แกะที่เปลี่ยนไปธนูที่เกิดระเบิดตลอดเวลาคลิปวันนี้เป็นไงนะครับผมไปดูได้เลยครับฝากกดไลค์ผมถึง 1,000 ไลค์หน่อยนะครับ นี่คือโลก Minecraft ที่ผมคิดว่าน่าจะยากที่สุดในเกม เพราะว่าทุกอย่างเป็นสีชมพูไปหมดตัวผมก็สีชมพู แล้วผมกลายเป็นเหมือนโจจิทุกคนโอเคมาซึ่งในวันนี้นะครับทุกอย่างเป็นสีชมพูไปหมดว่าคุณจะเดินไปที่ไหนก็ตามทีขนาดต้นไม้กลายเป็นสีชมพูถามจริงมันคือต้นอะไรผมอยากรู้เหลือเกินลองขุดดูเอาตัดไม่ได้เฉย เอานี่ไงกว่าจะตัดได้อ๋อ Crimson Steel มาทุกอย่างเป็นสีชมพูไปหมดเลยไม่ว่าผมจะเดินไปที่ไหนน้ำก็กลายเป็นสีชมพูโอ้พระเจ้าคือแบบว่ามันน่าจะเล่นยาก ภารกิจในวันนี้ของเราคือการจบเกม Minecraft ไปได้นะครับทุกคนไปดูกันโอเคไปกันเลยครับแต่ถ้าเกิดน้องๆกดไลค์ในคลิปนี้นะครับผมสีชมพูมันจะเยอะกว่านี้อีกนะครับบอกให้กดไลค์เลยไป Holy shit ตอนนี้หัวใจของผมก็เป็นสีชมพู GUI ผมก็สีชมพูทุกอย่างสีชมพูหมดโอเคมาก็คงไม่ใช่เรื่องยากนะครับในการกำจัดสีชมพูพวกนี้ก่อนอื่นนะครับเราขออนุญาตทำขวานก่อนดีกว่านะครับผมเนื่องจากว่าเราต้องการตัดไม้ก่อนนะฮะเนื่องจากไม้มันตัดโคตรยากดูดิอย่างแหลกไอ้น้องแหลกอะไรก็ไม่รู้ นี่ขนาดผมเปิด single player มันยัง lag เลยถ้าผมเปิด multi มันจะขนาดไหนคิดดูแค่นั้นแหละนะครับ มาลองตัดไม้ดูหมดต้นไหม ตัดแบบไม่หมดต้นคือต้องตัดทีละไม้ขนาดผมลง data pack ที่มันเป็น Speedrun Helper เนี่ยผมยังต้องตัดทีละบล็อกแล้วดูกว่าจะตัดได้แต่ละต้นโอ้โหพี่นะคุณพี่จะ lag ขนาดนี้นะโอเคครับผมว่าได้เท่านี้น่าจะพอเพียงแล้วล่ะไม่น่าจะเอาอะไรมากแล้วขอตัดเจ้าโต๊ะครับคืนมาก่อนนะโอ้โหตัดบล็อกทุกบล็อกคือมันจะ lag หมดนะฮะเข้าใจกัน วิ่งไปเรื่อยๆเฮ้ย บ้าบ้าโอ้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 มันเป็นสีชมพูหมดเลยจริงปะเนี่ยโอ้โอ้เอ้ยขนาดหมูเดี๋ยวนะก็คือข้างล่างเป็นปลาเว้ยแต่ว่าปลามันถูกกลายเป็นหมูเพื่อให้มันกลายเป็นสีชมพู โอ้พระเจ้าโอ้โอ้ my man ผมบอกแล้วว่าเกมนี้มันนับวันนับวันคนแม่งทำอะไรแปลกๆมากขึ้นนะดูข้างล่างที่ใต้ทะเลเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูหมดเลยนะครับเห็นป่ะสีชมพูสีชมพูโอ้โหโอ้โหเป็นคนแก่สีชมพูปะ เออปลาเห็นป่ะปลาถูกเปลี่ยนกลายเป็นหมู โอ้โหอันนี้ส่วนไม้นะครับไม้ก็จะถูกเปลี่ยนกลายเป็นไม้สีม่วงนะครับประมาณนี้ my god เฮ้ยเฮ้ยทุกอย่างมันสีชมพูหมดเลยจริงปะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหตอนนี้นะครับปลาข้างล่างโอ้โห <laughs> ปลาเป็นหมูด้วยแบบอยู่ดีๆก็เปลี่ยนกระทันหันว่าแล้วโลกนี้มันแปลกๆแล้วนะ โอเคแล้วตอนนี้ผมถูกย้ายมาที่หมู่บ้านนะครับหมู่บ้านผมจะดูว่าหมู่บ้านในนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาลองดูวิ่งไปเรื่อยๆผมไม่เจอชาวบ้านเลยนะเหมือนชาวบ้านนั้นหายหมดแล้วเอ้ยวัวผมเจอวัวเมื่อเดินไปใกล้วัวนะครับวัวน่าจะถูกเปลี่ยนเป็นหมู ว่าแล้วเชียวคือเหมือน monster ทุกตัวนะครับมันจะเปลี่ยนให้กลายเป็นหมูนะครับเพราะว่าเป็นสีชมพูดูดิว่าเตียงไม่เปลี่ยนสีแล้วไป ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่า monster ที่อยู่ใกล้ๆนี้นะครับมันถูกเปลี่ยนกลายเป็นหมูหมดเลยนะครับเพราะว่ามันอยากให้มันเป็นสีชมพูโอ้ถามจริงโอ้โอ้โอ้ดูดิผมได้ยินเสียงหมูเต็มหมดเลยคือแต่ก่อนมันเป็นชาวบ้านเว้ยแต่ตอนนี้มันถูกกลายเป็นหมูไปแล้ว อ้าวเจ้าบ้ากลายเป็นหมูแต่แฟกมันอันตรายจริงๆทุกคนนะ มันอันตรายเกินไป กว่าที่ผมจะคิดออกมาได้นะ โอเคครับเมื่อเรามาถึง Nether นะครับเหมือน Nether ก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูแต่เป็นเหมือนชมพูเข้มนะครับจากที่ทุกคนเห็นกันเหมือนว่าเจ้าตัว netherrack เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเข้มโอเคมันก็เฮ้ยผมเจอหมูผมอยากรู้ไอ้เจ้าหมูสีทองเราจะเปลี่ยนเอ้าเปลี่ยนหมูธรรมดาน่ารักจริงๆเลย อ๋อดูดิเปลี่ยนหมูธรรมดาจริงด้วยผมว่าแล้วเนี่ยไอ้หมูเนี่ยจะหมูตัวเมื่อกี้มันก็สีชมพูป่าวะทำไมถึงเปลี่ยนเป็นหมูธรรมดาเอ้ยช่างมันเถอะ โอเคครับ Nether มันก็เปลี่ยนหัวใจมันก็เปลี่ยน แม้แต่คุณก็ยังสีชมพู มาดู The End กันดีกว่าครับในเมื่อเราน่าจะพอกับโลกธรรมดาและ The End ผมไม่รู้ว่ามังกรจะเปลี่ยนสีหรือเปล่า Enderman ก็จะถูกเปลี่ยนกลายเป็นหมูนะครับโอเคก็เป็นเรื่องเข้าใจได้อยู่นะ โอ้แต่ obsidian มันถูกเปลี่ยน obsidian ถูกเปลี่ยนแม่ว่าไปนั่นโอเคครับตอนนี้ผมรอดูเจ้ามังกรครับว่ามังกรถ้าเกิดมันอยู่ใกล้รัศมีผมอะมันจะถูกเปลี่ยนเป็นสีชมพูหรือเปล่านะครับก็คือถูกเปลี่ยนเป็นหมูหรือเปล่าอาจจะเป็นมังกรหมูก็ได้นะ ใครจะรู้แต่โอ้โหดูมันบินดูมันบินเนี่ยที่ data pack เนี่ยจริงๆผมอยากจะเล่นให้จบเกมมากแต่ผมมารีวิวอย่างเดียวเพราะว่าดูดิมันทำให้ทุกอย่าง lag ไปหมดเลยนะผมจะลองบินขึ้นไปข้างบนดูว่ามังกรจะเปลี่ยนเป็นหมูหรือเปล่าอ้อ ผมบินเข้าไปเว้ยมังกรระเบิดตัวกลายเป็นหมู Holy shit ใช่อะไรเนี่ยไปดู data pack กันอื่นดีกว่าครับที่มันสามารถเปลี่ยนโลก Minecraft ได้ โอ้หัวจะปวด เอาล่ะ data pack ตัวนี้นะมีชื่อว่าทุกอย่างคือดินคุณอาจจะงงว่าทุกอย่างคือดินคืออะไรมันแปลว่าต้นไม้นั้นสามารถที่จะเติบโตที่ไหนก็ได้เพราะทุกอย่างที่คุณอยู่มันคือดินหมดมาดูกันไม่ว่าจะเป็นอากาศคือ มันเคยเห็นต้นไม้ที่มันโตขึ้นบนต้นไม้แล้วบนต้นไม้บนต้นไม้บนต้นไม้แล้วโตบนต้นไม้อีกหรือเปล่า ผมว่าทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นกันเนี่ยผมสามารถที่จะเอาต้นไม้ปลูกบนต้นไม้ได้ และให้ต้นไม้มันเติบโตบนต้นไม้ได้ นั่นแบบตอนนี้มันเปลี่ยนโลกมายคราฟไปตลอดกาลที่ว่าคุณสามารถปลูกต้นไม้บนต้นไม้ได้แล้วสามารถปลูกต้นไม้บนต้นไม้ได้อีกและตอนนี้คุณก็สามารถที่จะปลูกโคตรอภิมหาต้นไม้ได้เลยเพราะคุณสามารถปลูกต้นไม้บนที่อยู่บนต้นไม้และต้นไม้ที่อยู่บนต้นไม้อีกและต้นไม้ที่อยู่บนต้นไม้อีกได้โอ้ยชีต และโลกใบนี้ก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้นะทุกคนนะนี่แหละคือ data pack รักโลกที่แท้จริง โคตรโหด คุณสามารถที่จะมีหญ้าเกิดขึ้นตามน้ำอย่างนี้ได้เลยเพราะทุกอย่างคือดิน แม้กระทั่งอากาศ อันนี้เหมือน biome bug มากกว่า และคุณสามารถที่จะปลูกต้นไม้บนหินได้ด้วยนะ ปัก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  ต้นไม้บนหิน อะไรวะแล้วเมื่อเรามาทำการอยู่แถวแถวทุ่งหญ้าก็จะเห็นว่ามันมีหญ้าที่เกิดขึ้นบนอากาศเยอะแยะหญ้าที่เกิดขึ้นบนหนองน้ำหญ้าที่เกิดขึ้นบนทะเลสาบและหญ้าทิวทัศน์มันดูสวยแต่ว่ามันแปลกๆไปหน่อยผมรู้สึกว่าเกม Minecraft มันอ๋อ data pack เชี่ยอะไรอีกเนี่ย โอเคมา data pack ตัวนี้มันมีชื่อว่า Chaos Chaos แปลว่าความโกลาหลซึ่งผมไม่รู้ว่ามันโกลาหลยังไงนะมาดูกันเอาล่ะโอเคครับเมื่อผมเดินไปผม เดี๋ยวนะทำไมเมื่อกี้กูเห็นหมูบินได้ เดี๋ยวหมูบินได้แล้วหมูทำไมหมูมันตกมากลายเป็นเนื้อหมูหมูบินได้แล้วหมูชื่อคันเย่ อ๋อคันเย่เอส my man ทำไมคันเย่ถึงบินได้มันอาจจะแบบว่าคือจริงๆมันเกี่ยวกับนั่นอะเกี่ยวกับอัลบั้มคันเย่ที่แม่งบินก็ลอยก็อ๋อ นะคานเย่ก็บินได้ปาก ไม่นะคานเย่ คานเย่บินได้ ต่อไปคือเขาบอกว่าอย่าไปยุ่งกับวัวแล้วถ้าแบบตัวนี้บอกอย่ายุ่งกับวัวผมไม่รู้ว่าทำไมถึงห้ามยุ่งกับวัวหวัดดีเจ้าวัวน้อย โย่อ้าว วัวระเบิด ไม่อย่ามายุ่งกับกูจะมายุ่งอย่ามายุ่งกับกูไม่คือถ้าเกิดผมอยู่ใกล้วัวมันก็ ต้ม ไอ้เหี้ยอะไรวะนั่นอ่ะ ผมแค่ตีวัว ต้ม บ้า ต่อไปเขาบอกว่าการยิงธนูในมายคราฟมันก็จะทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นยังไงอ่ะ อ๋อยิงแล้วเกิดระเบิดอ๋อแปลว่าผมรู้แล้วทุกอย่างที่นี่น่าจะระเบิดแหละมาต่อไปเขาบอกว่าซอมบี้อย่ายุ่งกับซอมบี้ทำไมถ้าเกิดผมยุ่งกับซอมบี้มันเกิดอะไรขึ้น ก็โอ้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  คือถ้าเกิดคุณเจอซอมบี้คุณพยายามอย่าไปตีเขาแบบให้อยู่เฉยๆเพราะถ้าเกิดคุณตีเขา เขาจะเปลี่ยนใส่ชุดเกราะขั้นโหด โอ้ยเกมเชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยยิงธนูใส่แล้วกันต้ม ทำไมคุณยิงไม่ระเบิดอ่ะ อย่าพยายามที่จะฆ่า creeper ให้มันฆ่าตัวเองดีกว่าทำไมผมอยากรู้ผมอยากลองดูถ้าเกิดผมตี creeper ตายมันจะเกิดอะไรขึ้นฮะฮะฮะ โอ้ creeper มีตายเกิดบ้าเกมมีอะไรเนี่ย เอ้ย creeper ตายเกิดอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย creeper มีตายเกิดเฮ้ย creeper มีตายเกิดอ้าว พอกันทีแล้วความโหดก็จะอยู่เมื่อต่อเมื่อคุณอยู่ในดง skeleton นะถ้าเกิด skeleton มันทำการพยายามยิงคุณนั่นแหละความชิบหายจะเกิดขึ้น เพราะว่าทุกที่ที่มันยิงจะเกิดการระเบิดถ้าเกิดมันยิงโดนคุณมันก็จะอ๋อโอ้ชิบหายแล้วโอ้ถ้ายิงโดนคุณคุณก็จะไม่เป็นไรถ้าเกิดมันยิงไม่โดนนั่นมึงระเบิดเมื่อนั้นอ๋ออ๋อกูท้อกูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วเกมใหม่ครับพ่อ Data Pack สุดท้าย เมื่อกี้ผมเดินปุ๊บทำไมอยู่ดีมี anvil ตกใส่หัวผมเมื่อกี้ผมแค่จะออกไปเพื่อจัด OBS แบบ anvil ตกใส่หัวผมเลยเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นโอ้ ผมกด shift ปุ๊บทุกอย่างระเบิดและ anvil กระจาย โอ้ ถ้าเกิดผมกดวิ่ง anvil ตกมาใส่หัวผมโอ้โอ้โอ้ผมว่าไอ้เหี้ยมันคือ Data Pack สุดท้ายที่ผมไม่ผมคิดว่ามันอันตรายเกินไปอะนะแม่ Data Pack ตัวนี้มันก็จะมีประมาณนี้นะแล้วก็มันไม่น่ามีอะไรแล้วหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเอา End Crystal อยู่ใกล้ๆนะครับก็น่าจะทำการเกิดอะไรขึ้นอะ โอ้เมื่อเราอยู่ใกล้ End Crystal ปุ๊บมันก็จะ obsidian ครอบคลุมนะครับเพราะ End Crystal นั้นมันจะทำการเหมือน obsidian จะปกป้อง End Crystal ไว้เพื่อแบบไม่ให้เราจบเกมได้ง่ายผมว่าไอ้เชียวมันเล่นยากจริงๆด้วยโอ้โอ้โอ้แค่กดวิ่งก็จะมีฝน anvil ตกมาใส่ตัวเราและกด shift ก็จะเกิดระเบิดอันใหญ่ขึ้น กูจะจบมันผมจะเล่นจบได้ไงเนี่ยเมื่อคุณปาไข่ก็โง่มันทำการ summon ghast ออกมาแค่คุณปาไข่และ ghast พวกนี้ก็พร้อมที่จะฆ่าคุณตลอดเวลาอ๋อมันเยอะไปหรือเปล่า ครับคิวก่อนมันเยอะไปว่ะจริงๆฆ่ามันเมื่อคุณยิงธนูนะครับมันทำการ summon สิ่งที่เรียกว่า lightning bolt ออกมาหรือว่าฟ้าผ่า โอ้โหและคือมันผ่าใส่ตัวเองได้ไง ผมอยากรู้ว่าไอ้พวก skeleton เนี่ยถ้าเกิดมันจะยิงผมเนี่ยมันจะยิงแล้วมันฟ้ามันจะผ่าหรือเปล่านะไม่น่าผ่าหรอกมั้งโอ้โอ้โอ้มันผ่าดูดิโอ้ มันกล่าวตายนี่หว่า แล้วนี่เลยโคตรฮาผมบอกเลยอันนี้ฮาจริงกบน่ารักกับแกะ กบสวัสดีเจ้ากบน้อย กบทำอะไรอ่ะกบตามแกะไปทำไมอ่ะ กบตามแกะไปทำไมกบไปเพิ่งตามแพะไปสิกบ เกิดอะไรขึ้น แพะหยุดอ้าวกบมันกินแพะไปแล้ว ฮะทำไมกบมันกินแพะเจ้ากบแกเป็นอะไรของแกเนี่ย แกกินอ้าวมันกินกูด้วย ไอ้กบเฟน Ender Dragon นี่ผมมาดู Ender Dragon กันดีกว่าตอนนี้ Ender Dragon ตัวนี้ก็จะแบบเป็น Ender Dragon ที่น่ารักน่ารักนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เขาบอกว่า Ender Dragon ตัวนี้สามารถที่จะระเบิดใส่ผู้เล่นได้ผมไม่รู้มันจริงหรือเท็จนะเราก็มาลองดูกันผมไม่รู้ว่ามันจะระเบิดได้จริงหรือเปล่าเขาบอกว่า Ender Dragon สามารถที่จะ ทำไมผมลอยได้วะ คือถ้าเกิดผมตกอยู่ที่สูงเรื่อยๆผมก็จะติด levitation ไปเรื่อยแล้วผมก็จะไม่มีทางที่จะหยุดลอยได้เหรอ เดี๋ยวหรือว่าอยู่ในโลก The End ทุกอย่างมันก็จะลอยโอ้หยุดลอยได้แล้ว โอเคโอเคโอเคมันไม่น่าลอยแล้วมันว่าตัวอะไรที่อยู่ใกล้ Ender Dragon มันจะลอยใช่ไหมจากที่ผมคำนวณไว้ oh my man โอเค Ender Dragon บินลงมาแล้วไหนมันโอ้คืออะไรก็ได้ที่อยู่ใกล้ Ender Dragon จะทำการลอยเหมือนว่าโดนใบพัดให้มันลอยขึ้นเรื่อยๆงั้นเหรอมาเถอะ Ender Dragon เองอะไม่ได้เองกระจอกกระตายไม่สามารถที่จะชนะผมได้หรอกนะบอกให้ลองตีมาดิ เอ้ยไอ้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 เลื่อนไม่ลดเลย เอ้ย เอ้ยลดสักนิดก็ได้นะ เฮ้ยเลื่อนไม่ลดจริงดิ ลดเลยว่ะทุกคน ปกติมันควรจะลดสักนิดหนึ่งอันนี้คือพี่เอ้า ชอผู้ใดมันอ้อยผู้ใดมันจะได้เกมจบวะเนี่ย